สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota CHR นะคะ 1.8 มิตรรถปี 2019 เลขไมล์เพียง 97,000 โลเท่านั้นนะคะ กับราคา 539,000 ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 9,500 บาทค่ะพี่ๆค่ะยิ่งเป็นพนักงานประจำนะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมมีสลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ สามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอนุมัติไวภายใน 1 วันเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆพี่ๆค่ะไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ ขอมีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดคันนี้นะคะ สามารถเป็นเจ้าของได้เลยคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เนี่ยได้สีเทาดำสวยงามมากๆเลย ได้หลังคาดำด้วยนะคะ คันนี้นะตัวไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ สวยๆ งามๆเลยค่ะพี่มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกให้แล้วคู่ล่างนะคะ ตัวกระจังหน้าระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ สวยงามโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้สันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยไม่มีร่องรอยแต่อย่างใดเลย ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากมาชมรถด้วยตัวเองมาได้เลยค่ะพี่บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพถ้าใครมาไม่ถูก สามารถโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0930698581 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวลูกหมูส่งพิกัดให้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคายังไงนะคะ บอกเลยอย่างแรกนะคะไมล์น้อยนะคะ ตัว CHR เนี่ยเป็นเครื่อง 1.8 มิตรนะคะพี่รถนะคะ ราคาประหยัดนะคะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็รูปโฉมของเขาเนี่ยสวยงามทันสมัยนะคะ ไม่ตกเทรนเลยนะคะ สีเทาดำเนี่ยหายากมากนะคะ ส่วนมากจะมีสีขาวเนาะที่พี่ๆเห็นกันหลาย ๆ คลิปนะคะ ที่ลูกหมูอัปเดตสต็อกเนี่ยส่วนมากเนี่ยสีขาวเยอะมาก วันนี้มีสีเทาดำเข้ามาแล้วนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันค่ะพี่ความปลอดภัยมีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยเลยนะคะดิสเบรกมีให้นะคะคันนี้ได้ยางไป24นะคะแม็กขอบ17 แบบนี้นะคะ สวยๆ งามๆค่ะพี่ สวยงามเลยนะคะ ตัวกระจกเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ ได้กระจกสีดำตัดกับตัวรถเลยนะคะ ภายในนะคะโคตร VIP พี่นะคะ ดูได้เลย เบาะหนังนะคะ นุ่มๆ ตึงๆ แบบนี้นะคะ สวยงามคอนโซลนะคะ สะอาดตาสะอาดใจนะคะ เดี๋ยวเอาไปปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองเนาะ คันนี้เนี่ยมีหน้าจอ touch screen ให้ มีกล้องถอย เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แอร์ออโต้นะพี่ เกียร์นะคะออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ พวงมาลัยเนี่ยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้เนาะ มี cruise control ให้ด้วยนะ เลขไมล์นะคะ 97,440 โลนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยไม่พอนะคะ ความปลอดภัยมีให้ครบคันเลยนะคะ ดูดีไซน์ที่เขาออกแบบมานะคะ พี่ภายในสวยหรูมากๆนะคะ กระจกเดิมโรงงานโครงสร้างเดิมทั้งคันค่ะพี่ดูได้เลย หัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยการขยับแต่อย่างใดเลย ไม่มีรอยขันรอยไขนะคะ แผ่นเพจนะคะ ไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับการแปะทับใหม่ใดๆเลย การันตีให้เลยค่ะพี่ที่เพชรยนต์เปิดมานานมากกว่า 24 ปีแล้วนะคะ รถทุกคันของเราคัดเกรดมานะคะ เป็นรถเกรด A ไม่มีแม้แต่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่แน่นอน ด้านหลังนะคะ ได้เบาะหนังนุ่มๆ ตึงๆ ค่ะพี่กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะ ไฟท้ายเดิมโรงงานมาให้แล้วครบคันค่ะพี่ไม่มีรอยเหลืองรอยแตกนะคะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบ เซ็นเซอร์มีให้รอบคัน มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ภายในนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ เบาะเนี่ยสามารถพับได้นะคะ ถ้าสำหรับใครสายช้อปปิ้งเนาะ จุของได้เยอะสุดๆไปเลยนะคะช็อปกันให้เพลินเลยทีเดียวนะคะ ชุดปะลมยางฉุกเฉินมีให้ครบครันนะคะ เครื่องมือนะ เหมือนได้ป้ายแดงเลยพี่อุปกรณ์มีให้ครบทุกอย่างนะคะ หัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรอยขันรอยไขรอยพ่นสีทับใดๆเลยนะ ไฟเดิมโรงงานค่ะพี่ดูฝั่งนี้นะคะ รอยเหลืองรอยแตกไม่มีสักนิดเดียวนะสันเหลี่ยมตัวรถนะคะ ดูมาให้แล้วรอบคันค่ะพี่ไม่มีร่องรอยเลย ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้นะคะ หลังคาดำคันนี้นะ สวยงามนะคะ 539,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 ค่ะพี่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ มีแผนอยากใช้รถเร็วๆนี้นะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ คันนี้นะพวงมาลัยเนี่ย multifunction เนาะมี cruise control ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ปุ่ม push start กุญแจ keyless มาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าความปลอดภัยของเขาเนี่ยมาที่หนึ่งเลยนะ และโตโยต้านะคะ ค่า maintenance ก็ถูก อะไหล่ก็ถูกนะคะ แถมมีศูนย์ทั่วประเทศเลยนะคะ มาหาลูกหมูวันนี้นะ ลูกหมูแถมประกันเครื่องเกียร์นะคะ ซ่อมศูนย์1ปีหรือ 20,000 โลให้เลยค่ะพี่ รถมีปัญหาอะไรเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย ทั่วประเทศนะคะ ครอบคลุม 274 รายการให้พี่ๆได้เลยนะ ไม่ต้องสำรองจ่ายใดๆเลยนะคะ แถมประกันฉุกเฉินให้อีก 1 ปีค่ะพี่ เอาไปเลยความคุ้มค่าแบบนี้นะคะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ซื้อกับคนที่ดูรถเป็น ซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้ ซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้น ไปหาใครไม่จบมาหาลูกหมูจบแน่นอน ได้รถใช้แน่นอนนะคะ ซื้อเดือนนี้กว่าจะได้ผ่อนอีกทีธันวาโอเคเอาไหมพี่ขาถ้าสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดหน้าห้องเครื่องให้พี่ๆได้รับชมกัน โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะอย่างแรกนะคะให้ดูนะคะซีลเดิมโรงงานนะคะรอยต่างๆนะคะต้องโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะสวยงามค่ะพี่คันหน้าไม่มีโดนมาแน่นอนนะคะตัวคานรถต่างๆนะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตต้องเรียงสวยแบบนี้หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขนะคะฝากระโปรงนะคะดูได้เลยซีลเดิมนะคะมือจิกไปเนี่ยมันจะเป็นรอยเล็บนะคะแล้วก็จะคืนตัวไวมาก นะคะการันตีให้เลยค่ะพี่คันนี้เครื่อง 1.8 นะเป็นเครื่อง Duo VVTi ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือเอาไว้ไปทำงานเอาไว้ไปซื้อข้าวนะคะหรือเป็นรถที่ใช้ในครอบครัวก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะคันนี้กับ Toyota CHR 1.8 มิตรรถปี 19 ไมล์ 97,000 ฟรีดาวได้ผ่อน 9,500 บาทสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะพี่ปรึกษาได้เลยนะช่วยทุกคันนะทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยของแถมก็ฉ่ำการปรึกษาก็ดีนะคะการบริการหลังการขายมีให้แน่นอนไม่ต้องห่วงติดต่อได้เลย24 ชั่วโมงนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ